กลุ่มนี้เราแนะนำให้ออกมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนา ก็คือเราตั้งความเร็วเนี่ยที่ไม่มากไป ก็ยังต้องออกมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนก่อน พอทรัมป์เนี่ยเริ่มให้สัญญาณเรื่องภาษีทั่วโลกเนี่ยนะครับ เราเห็นสัญญาณแล้วว่าจะต้องออกมา เราพาออกมาแล้ว ถ้าทำตามเราเนี่ย save เงินไปได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ถ้ามีผู้ชมที่เขาเพิ่งมาชมรายการแล้วเขาแบบ
ครับ
อ้าวแล้วไปบอกกันตอนไหนไปบอกที่ไหน
ครับ
อ่ะแนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับพี่เก่งพบกับเราสองคนครับและอู่ซ่อมพอร์ตวันนี้อยู่ที่ อี พี ที่ห้าสิบสี่แล้ว
โอ้ย แปลว่าเกินหนึ่งปีแล้วนะ
อ่าครับผมแล้วสัปดาห์ที่เราจะปล่อยคลิปนี้ก็คือตอนหยุดยาวสงกรานต์
ครับ ครับ จะหยุดยาวเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะซ่อมบ้านหรือซ่อมพอร์ตก่อน
ทำไมต้องซ่อมบ้านนะ
แผ่นดินไหวนะครับ แต่ว่ามันมีความเหมือนกันนะ
อืม
เราไม่ซ่อมบ้านเอง ต้องมีช่าง
อ่ะ
นะครับ พอร์ตเราก็มีคนช่วยดูได้เหมือนกันก็คือ
อื
Treasurist ครับ
มโอ้โห
วิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่ง
โอ้โห เข้ามาได้
เข้าได้เข้าได้
นะครับเรียกว่าจะซ่อมบ้านก็ต้องหาช่างผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ครับ
จะซ่อมพอร์ตก็ต้องมาหาผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน
ถูกต้อง
โอ้โหเยี่ยมวันนี้พอร์ตเรานะครับแล้วเราเอาโง่เฮงพอร์ตพินาศมาดูกันหน่อยสิ
ครับ
ว่าจะได้ไปกี่กะโหลก
ครับ
นะครับมารู้จักเจ้าของพอร์ตนะครับคุณนิพนธ์ครับอายุห้าสิบสามปีนะครับว่ากันตาม Life Stage เนี่ยก็ระดับความเสี่ยงปานกลางหรือว่าเบอร์สามนะครับเปิดบัญชีแล้วก็ทำแบบประเมินความเสี่ยงได้เบอร์สอง
ครับ
ก็คือต่ำกว่า Life Stage เพราะฉะนั้นตามแนวทาง Treasurist ครับเราก็จะแนะนำให้เลือกระดับความเสี่ยงที่สูงกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นของคุณนิพนธ์เดี๋ยวเราจะแนะนำเป็นระดับความเสี่ยงเบอร์สามรับความเสี่ยงสินค้าโภคภัณฑ์ได้และอัตราแลกเปลี่ยนได้ด้วยครับผม
ครับ ชวนสังเกตนิดนึงนะครับว่าอู่ซ่อมพอร์ตเกือบทุกตอนเนี่ยจะรับความเสี่ยงทั้งสองแบบนี้ได้กันเกือบทุกท่านเลย
อืม
แล้วก็รับกันไปยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันซ่อมกันตลอด
อ่า
นะครับ รับได้ดีแล้วแต่ว่ามีคนช่วยดูด้วยว่ารับท่าไหน
อืม
ถึงจะสวยๆ
อ่า
ครับ
ภาพรวมเป็นไงบ้าง
ห้ากะโหลกก่อน
ถ้ากระโหลกก่อนอ่ะ
บอกไปก่อน
ครับ
ครับ มาครบ ข้อแรกนะครับ จัดพอร์ตตามระดับความเสี่ยงหรือเปล่า ก็ไม่ได้จัดนะครับ มีตราสารทุนเยอะเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ
อืม
ซึ่งควรจะมีน้อยกว่านี้นะครับ ข้อสอง มี asset class ครบไหมนะครับ ไม่มีทอง
อ่า
ในช่วงนี้ที่โลกผันผวนอยู่ บางอย่างอาจจะต้องออกไปแล้วนะครับ บางอย่างอาจจะต้องระวังมากขึ้น แต่ทองคำยังถือได้มาช้านานนะครับ
อืม
พี่นิพนธ์ไม่มีทองคำ
โอ้น่าเสียดายอืม
น่าเสียดายนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยใน asset class เดียวกันเนี่ยมีการกระจายตัวเหมาะสมหรือยัง ในส่วนของตราสารทุนเนี่ยที่ประมาณ ห้าสิบแปด เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีกองทุนหุ้นไทยเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วก็หุ้นเทคโนโลยี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือสัดส่วนเนี้ยเป็นหุ้นไทย ก้อนใหญ่เลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นหุ้นเทค
อา อืม
ซึ่งทั้งสองแบบเนี้ยต้องไปนานแล้ว มาข้อที่สี่ครับ มีจำนวนกองซ้ำซ้อนมากเกินไปหรือเปล่าดูแลยากไหม
อืม ครับ
เยอะไปครับ มีห้ากองนะ สามกองเนี่ยเป็นหุ้นไทยนะครับ
อืม
มีหนึ่งหรือสองกองก็พอแล้วนะครับ แล้วก็หุ้นเทคโนโลยี ความจริงอันเนี้ยเขาเป็นกลุ่มที่ใหญ่กว่า มีสองกอง ถ้าจะสลับนะ มีหุ้นไทยสองกอง มีเทคสามกองอาจจะดูดีขึ้น แต่ก็เยอะไปอยู่ดี
อืมครับ
นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องพาลดจำนวนลง ข้อสุดท้ายขาดทุนลึกแค่ไหน กองที่ขาดทุนลึกสุดเนี่ยลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ต้องบวกขึ้นมาเยอะเลยนะ กว่าจะเท่าทุนครับ
ครับเรียกว่าพอร์ตคุณนิพนธ์รับไปห้ากะโหลกครับเอามาแลกอะไรไม่ได้นะ ให้เฉยๆ
เอาพอร์ตมาให้ช่วยดูได้ครับ
<laughs> ครับอ่ะมาดูภาพรวมดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่เก่ง
เป็นพอร์ตกองทุนภาษีทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ ก็มันต้องมีกระบวนการในการจัดสรรมาที่ปลายทางนะ เพราะว่ามีเงื่อนไขของเขาอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเงินต้นทุนเนี่ย สองล้านเกือบ ห้าหมื่น บาทนะครับ ขาดทุนไป หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินก็แสนกว่าบาทนะ เหลือเงินมาให้เราดูเนี่ย
อืม
หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้หายมากแต่ว่ากองในนั้นขาดทุนลึกก็มีเยอะเหมือนกัน
อืม
ตัวอย่างกองทุนอันแรกเนี่ยเป็นกองตราสารหนี้ภาครัฐในประเทศนะครับ ถือมาน่าจะพักใหญ่แล้วเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะ บวกขึ้นมาประมาณแค่ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ขณะที่กองทุนตราสารหนี้ภาครัฐที่เราแนะนำให้อาจจะเป็นประเภทอื่นนะ มีตัวที่เขาบวกกันไป หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ
อืม
เป็นจังหวะที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงนะครับ ในช่วงก่อนหน้านะครับ ก็น่าเสียดาย มาถึงกลุ่มหนึ่งเรารวมเป็นกลุ่มเลยแล้วกันนะครับ ที่บอกไปแล้วว่าส่วนของตราสารทุนเนี่ยพี่นิพนธ์มีสองกลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือเทคโนโลยี
อืม
นะครับ มีอยู่สองกองนะฮะ ดูข้างในเนี่ยไส้ก็คล้ายๆกันนะครับ กองแรกขาดทุนไป สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้
กองที่สองขาดทุนไป เกือบ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
แต่ว่าความน่าเสียดายคือทั้งสองกองนี้นะครับ ถ้าดูตามประเภทนะ พี่นิพนธ์ควรจะออกไปตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว
ที่เราแนะนำให้ออก
ใช่ครับแล้วเวลาผ่านไปไม่นานเนี่ยนะครับ
อืม
กองแรกเนี่ยถ้าไปตอนที่เราบอกนะ วันนี้ save เงินไปได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับ กองที่สองเนี่ย save ไปได้ แปดเปอร์เซ็นต์
แปลว่าอาจจะไม่เห็นตัวเลขสีแดงแบบนี้
ครับ
อืม
ก็น่าเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยดูครับ
ครับ ครับ
กลุ่มที่สองเป็นหุ้นไทยนะครับ ดูตามชื่อเนี่ยเป็นทั้ง อันแรกเนี่ยลงทุนในเซ็ตอีกอันนึงเป็นเซ็ตห้าสิบอีกอันนึงเป็นเซ็ตร้อยแต่ถ้าเกิดดูตามน้ำหนักของหุ้นในดัชนีเนี่ยเปิดดูข้างในก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ
อืม
อย่างที่เราเคยบอกว่า พอมีคำว่าเซ็ตนะครับ
อืม
ไส้ในก็จะวนไปวนมา ไม่ได้กระจายตัวอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน อย่างไรก็ดีถ้าสังเกตว่าสามกองที่เป็นหุ้นไทยเนี่ยเป็นคนละประเภทกันหมดเลยนะครับ เอ๊ะอาจจะบอกว่ามันก็ต้องกระจายอย่างนี้ไหม เพราะว่าเป็นคนละประเภทกัน ส่วนหนึ่งก็ถูก แต่เราสามารถจัดประเภทใหม่ได้ว่า
อืม
เช่น ไทย อี เอส จี อาจจะเป็นตราสารหนี้ไปเลยนะครับหรือว่า
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ อาจจะเป็นเทคทั่วโลกไปเลยนะครับ แล้วก็ เอส เอฟ อาจจะเป็นหุ้นไทยไปเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้มันมีความ สลับประเภทด้วยแล้วก็ไปลงทุนซ้ำซ้อนด้วยก็ดูแลยาก
ครับ
ทำไมถึงไม่ดี เพราะว่าขาดทุนหมดเลย
อ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่ขาดทุนเยอะนะ กองแรกเนี่ยขาดทุนไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ กองที่สองขาดทุนไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
กองที่สามอย่างที่บอกขาดทุนไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ อันนี้คือนับจากต้นทุนนะ แต่กลุ่มนี้เราแนะนำให้ออกมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนา
อืม
นะครับ นี่เป็นแบบ tax นะ ก็คือเราตั้งความเร็วเนี่ยที่ไม่มากไปนะครับ ผู้ลงทุนไม่ต้องมือเป็นระวิงในการปรับตัว ก็ยังต้องออกมาแล้วตั้งแต่ต้นเดือนก่อน
อืม
แปลว่าพอทรัมป์เนี่ยเริ่มให้สัญญาณเรื่องภาษีทั่วโลกเนี่ยนะครับ เราเห็นสัญญาณแล้วว่าจะต้องออกมา เราพาออกมาแล้ว
ครับ
หุ้นไทยนะครับ
อืม
ถ้าทำตามเราเนี่ย save เงินไปได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
เรียบร้อย
อืม
อันนี้ก็คือน่าเสียดาย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มีมา หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทก็ช่วยดูได้
ครับผมถ้ามีผู้ชมที่เขาเพิ่งมาชมรายการแล้วเขาแบบ
ครับ
อ้าวแล้วไปบอกกันตอนไหนไปบอกที่ไหน
ครับ
อ่ะแนะนำคุณผู้ชมหน่อยครับพี่เก่ง
เรามีการเผยแพร่ข้อมูลประเภทนี้นะครับ ทุกๆ เช้าวันทำการแรกของสัปดาห์เรียกว่า
อืม
Treasurist Fund Traffic Control ถ้าเป็นกองทุนภาษีก็จะแยกประเภทไปเป็นการเฉพาะเลยนะครับ มีทั้งจังหวะว่าอะไรถือได้อะไรต้องไปแล้วนะครับ แล้วมีชื่อกองทุนให้ด้วยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นกองทุนธรรมดานะครับ ที่อาจจะต้องดูแลมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกันเหมือนกันคือแจกให้ครบๆทุกต้นสัปดาห์เลย
เรียกว่าถ้าเป็นลูกค้า Treasurist ที่เปิดบัญชีกับ Treasurist ไว้ก็จะได้รับข้อมูลแบบครบๆทางอีเมลเลยนะครับ
ครับแบบครบๆคือมีชื่อกองทุนด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นผู้คนทั่วไปที่สนใจจะได้โพยเนี่ยเกือบสมบูรณ์แล้วขาดแต่เรื่องกองทุนเท่านั้นเอง
อ่า อืม ครับซึ่งก็มาเปิดบัญชีได้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นพอร์ตคุณนิพนธ์ในวันนี้เราต้อง
ล้างพอร์ตครับ
ล้างพอร์ตครับ ไม่สมศักดิ์ศรีครับผมขอตัวใหญ่ครับ อ้าวอ้าว
โอ๊ยไก่ลั่น
ไก่ลั่น
ไก่ลั่น
ไก่ลั่นก่อนให้โอกาสผมได้บีบคุณนะครับหนึ่งสองสาม
สุภาพจังเลยครับ
ข้างๆไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ได้สัญญาณเตือนแผ่นดินไหว
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
โอเคไป เราให้เขาพักผ่อนกันนิดนึงนะฮะ
ครับ แต่ยังมีไก่ออนเซ็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ผมว่าไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำปลาแล้วเนี่ย
หน้าที่ของท่านนี้คืออะไรครับ
entertain คนดูนิดนึงครับอ่า
เอาไว้บังไมค์
อ่าก่อนที่จะพาคุณนิพนธ์และคุณผู้ชมไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วยกันนะครับเช่นเคยครับฝากกดห้าอย่างนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์และที่สำคัญที่สุดคือ
เข้าไปที่เว็บ tetris ดอท คอม เปิดบัญชีครับ
เปิดบัญชีได้เลยนะครับก็ลงทุนกับ Treasurist ไปด้วยกันนะครับไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์กันครับ
ภาพรวมมี แปด กองครับ จัดระดับความเสี่ยงปานกลาง เบอร์สาม
อืม
นะครับ มีตราสารหนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ สิบเปอร์เซ็นต์ อสังหา ห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติควรจะมี สิบ นะครับแต่ว่าตอนนี้อสังหาโลกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม
ไทยพอได้ก็มี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตราสารทุน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมของตราสารหนี้เนี่ยก็จะมีทั้งไทย อี เอส จี ที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับ อันนี้ขออวดเลขนิดนึงนะ หนึ่งปีย้อนหลังบวกไป เก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
พันธบัตรรัฐบาลครับ บวกเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
จะเห็นว่าต้นทางเนี่ยเป็นพันธบัตรรัฐบาลเหมือนกันนะ แต่ว่าบวกไปจุดเจ็ด
อืม
นะครับ ก็น่าเสียดาย แต่ว่าอันนี้มาได้แล้วนะที่ปลายทางนะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็นกอง เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับถือลงทุนได้
อืม
สินค้าโภคภัณฑ์แน่นอนตอนนี้ต้องเป็นทองคำครับ เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภท Unhedged นะครับ เพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยเขาขยับขึ้นมาจาก สามสิบสาม มาเป็น สามสิบสี่ เกือบสามสิบห้า
อืม
แล้วนะ ได้ตัวคูณเพิ่มขึ้นก็ดีใจแทน
อืม
นะครับ มาถึงกลุ่มกองอสังหาเป็นของไทยนะครับ ประเภท เอส เอส เอฟ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ย้อนหลัง หนึ่ง เดือน สาม เดือนก็ไม่ลบมาก ถือได้ในภาพรวมของประเภท tax นะครับ กลุ่มใหญ่เป็นตราสารทุนนะ เรายังพากระจาย สาม ที่ทั่วโลกนะครับ เป็นยุโรปนะครับ แล้วก็จีน แล้วก็มาที่เวียดนาม
อืม
สัดส่วนเนี่ยใช้วิธีพิจารณาตามความสำคัญของตลาดนั้นๆ ยุโรปเนี่ยอาจจะมีขนาด จี ดี พี เล็กกว่าจีน แต่ว่ายุโรปเนี่ยมีการกระจายตัวมากกว่า มีหลายประเทศอยู่ในนั้นนะครับ เราเลยกล้าให้น้ำหนักเขามากกว่าจีนนิดนึง ซึ่งต้องมีข้อสังเกตว่าส่วนที่เป็นกองยุโรปนะครับ แล้วก็เวียดนามเนี่ยมันอยู่ในช่วง tamp down tamp down แปลว่ามีโอกาสที่จะลงนะ แต่วันนี้มันยังซื้อได้อยู่
อืม
ถ้ามองกันวันนี้เลยนะครับ ก็ยังจัดให้อยู่นะ ถ้าเกิดพี่นิพนธ์เนี่ยจัดเข้ามาแล้ว ต่อไปเนี่ยจะต้องปรับตัวอะไร เดี๋ยวเรารีบบอกให้
ครับผม
นะครับ เช่นเคยกองทุนภาษีปรับตัวได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยเวลาจะต้องปรับตัวเข้าออกเนี่ยไม่มีนะครับ แต่ว่าถือลงทุนก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่เป็นค่าปกติของเขานะครับ
อืม ครับ
พอร์ตนี้โดยรวมนะครับ อย่างที่บอกแล้วเนี่ยเงินมาให้ดู หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทนะครับ ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกไปเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ระดับความเสี่ยง สาม นะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือน สาม เดือนเฉลี่ยแล้วก็เป็นบวกครับ
อืม เรียกว่าก็เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ดีให้กับคุณนิพนธ์นะครับ แล้วก็เช่นเคยเจ้าหน้าที่เราก็จะช่วยดูแลนะครับ การทำธุรกรรมสับเปลี่ยนกองทุนลดหย่อนภาษี เพราะว่ามันก็จะมีขั้นตอนพอสมควรเนาะเอ่อ
ครับ
ทำเองก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่เดี๋ยวเราช่วยนะครับ
ครับ ครับ
มาถึงช่วงตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับ กับคำถามแรกของคุณณัชชา เอส สี่แปดหนึ่งห้า อยากทราบว่าถ้ามีกอง แอล ที เอฟ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท หลายกองรวมกันนะ
ครับ
แล้วก็มีฐานภาษีที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สมควรที่จะพิจารณาย้ายไปกองไทย อี เอส จี เอ็กซ์ หรือเปล่านะครับ ซึ่ง อ่ะ คุณณัชชาก็ทราบว่าต้องถือครองต่ออีก ห้า ปี แล้วก็ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าแสน บาท
ครับ
นะครับ จะคุ้มไหม สมควรย้ายไหม หรือว่าควรรอจังหวะขายแล้วไปลงทุนตัวอื่นดีกว่า
โจทย์นี้น่าสนใจครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีแนวทางไม่เหมือนกันด้วยนะ หลักคิดอาจจะต่างกันไปตามช่วงเวลาด้วยนะครับ
อืม
ถ้าคุยเร็วกว่านี้สักสองอาทิตย์อาจจะแบบหนึ่งนะถ้าวันนี้อาจจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอ่ะอันนี้เป็นเคสของพี่ณชาเอสนะครับ ความสำคัญคือว่าเงินที่เราต้องดูเนี่ยมันคือหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ
อืม
ถ้าพี่ณชาเนี่ยเลือกมา แปลงเป็น จี เอ็กซ์ เขาเรียกชื่อนี้ จี เอ็กซ์ นะครับ แปลว่าเงิน หนึ่งล้านสามแสนบาทจะต้องถูกล็อกไปอีก ห้า ปี
ห้าปี
ลุ้นกับหุ้นไทยแต่ว่าได้สิทธิ์ทางภาษีอีกรอบเนี่ย
อืม
เฉพาะ สามแสน บาทแรกในปีแรก
อืมใช่
แล้วก็ทยอยได้อีก สองแสน ในอีก สี่ ปีนะครับ
อืม
แปลว่ามีส่วนที่เปิดโล่งอีก แปดแสน นะ ที่ต้องถูกล็อกแต่ไม่ได้สิทธิ์เพิ่ม
อ่า
นะครับ อันนี้ถือว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นผมนะ ต้องบอกเป็นผมดีกว่านะครับถ้าผมเป็นโจทย์เนี้ย
อืม
ผมจะเลือกขาย แอล ที เอฟ ออกมาก่อน แล้วก็ใช้เงินที่ได้กลับมาเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะไปซื้อ จี เอ็กซ์ ตามสิทธิ์ที่เขาให้เพิ่มปีนี้ สามแสน
อืม
นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย เราก็สามารถไปจัดสรรลงใน อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้แล้วนะครับ
อ่า
หรือจะเป็นไทย อี เอส จี ประเภทตราสารหนี้ก็ได้
ครับ
ซึ่งจากต้นของตอนนี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย ได้ผลตอบแทนกันสวยงามนะ กองตราสารหนี้ อี เอส จี ใช้ได้นะครับ
อืม
ส่วนที่เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะ ได้เงินมาจาก แอล ที เอฟ ที่ขายออกมาเนี่ย ก็มีตัวเลือกเยอะแล้วว่าไม่ต้องเป็นหุ้นไทยอย่างเดียวก็ได้นะครับ คราวนี้จะไปตราสารหนี้สินค้าโภคภัณฑ์จะไปทั่วโลกสบายเลย เพราะว่าถ้าเป็น จี เอ็กซ์ เนี่ยจำกัดว่าต้องเป็นการเน้นที่หุ้นไทยครับ สรุปว่าถ้าเป็นผมนะ ผมออกไม่เล่นแคมเปญนี้นะครับแล้วโดยข้อเท็จจริงเนี่ย
ครับ
ผมเองก็ขาย แอล ที เอฟ ไปแล้วตั้งแต่ต้นปีทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันว่าเงินที่ได้กลับมาจะทำอะไรต่อบ้าง แต่ว่าที่ผมได้ไปแล้วนะ คือต้นปีเนี่ยเซ็ตอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย วันนี้ไม่ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วครับ
อืม เรียกว่าเป็นแนวทางหนึ่งให้คุณณัชชาพิจารณาแล้วกันนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราประเมินตัวเองอย่างไร
ครับ แล้วก็อยากจะชวนพี่ณัชชาแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยมองอย่างนี้นะครับว่าการลงทุนเนี่ยเป็นการประมวลข้อมูลที่ดีที่สุดณวันนี้ที่มี
อืม
นะครับ แล้วตัดสินใจจากวันนี้เพื่ออนาคตนะครับ อย่าไปมองย้อนหลังว่ารู้อย่างนี้ทำอย่างนั้นดีกว่า ทำอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่มีใครย้อนเวลาได้นะครับ แต่ถ้าเรามีข้อมูลพอสมควรแล้วไม่ตัดสินใจเลยอันเนี้ยชีวิตจะยากกว่า เมื่อมีข้อมูลแล้วให้ตัดสินใจครับ แล้วก็ move on ไม่ย้อนดู
โอเค ชัดเจนมากครับ
ครับ
มาถึงคำถามข้อที่สองนะครับ จากคุณเจมส์ถามว่าเรามีหลักการในการเลือกกองทุนตราสารหนี้อย่างไร เพราะว่าเห็นเราแนะนำทั้ง เค เค พี S Plus และ เอส ซี บี ที เอ็ม เอฟ สองกองนี้แตกต่างกันยังไงครับ
มีทั้งความเหมือนแล้วก็ความต่างครับ
อืม
ส่วนที่เหมือนกันเนี่ยเป็นกองตราสารหนี้แหละนะครับ เพราะนี่เราบอกตราสารหนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถสลับกองหรือขายกองได้ ทีบวกหนึ่ง
อืม
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าเป็นกองในบลจ.เดียวกันได้ ทีบวกศูนย์
อ่า
นะครับ อันนี้สองกองนี้เนี่ยถ้ามีเอาไว้พร้อมกันเลยก็ไม่เสียหลายนะครับ ในกรณีที่เราอยากใช้เป็นฐานในการปรับพอร์ตไปยังบลจ. เค เค พี เกียรตินาคินภัทรนะครับแล้วก็
อืม
เอส ซี บี ไทยพาณิชย์นะครับ มีสองกองนี้ได้ ความต่างคืออะไร กอง S Plus เรียกย่อนะครับ จะมีสัดส่วนของเอกชนด้วย แต่ไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็เขาดูแลความเสี่ยงค่อนข้างใช้ได้ ผลตอบแทนเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ล่าสุดนะครับ ก็ถือว่า
ครับ
ดีเลยสำหรับกองตราสารหนี้นะครับ
อ่า ใช่
ส่วน ที เอ็ม เอฟ เนี่ยของ เอส ซี บี เน้นลงทุนในภาครัฐล้วนๆนะครับ ได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ดังนั้นเนี่ยความต่างก็คือว่าไส้ในแล้วก็ผลตอบแทน
อืม
นะครับ สามารถแบ่งไปลงทุนได้ เพื่อเป็นฐานในการปรับพอร์ตครับ
ครับผมอ่าโอเคหวังว่าคุณเจมส์ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับสามารถส่งมาได้ทุกช่องทาง Treasurist หรือจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็สำคัญมากว่าท่านใดเปิดพอร์ตมาเช็คแล้วช็อกอยากให้เราช่วยดูแลส่งมาซ่อมพอร์ตกับ Treasurist ได้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้ากับอู่ซ่อมพอร์ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ